ชัดขึ้นดิ
พ่อดูตัวนี้
ไอ้มากินนมเหมือนมี่เลย
อ้าว
ไอ้เนี่ยมากินนมเหมือนมี่เลย
มันมีมีมันจะขาบ
มียกขึ้นลูก มันไม่ข้ามหรอกไม่มีฟัน
เดี๋ยวไม่ทำอะไรครับ ทำอะไรคะ
เนี่ยน้องไม่
น้องไม่แม่ไอ้แกะเหรอลูก
ใช่
โอ้มันกินเยอะไหมลูก
น้อง
กินเยอะไหมเนี่ย
มี่มาเที่ยวค่ะ
กินเยอะไหม
หมดแล้วค่ะเอาไปคืน
พี่กัดให้ยังพี่กัดให้ยัง
ใช่แล้ว
โอ้พี่โต้ให้ยัง
พี่โต้เอาไปคืนไปลูกไป
คืนแล้วผมบอกให้คืนตรงนั้น
นั่นไงกระป๋องแม่นั่นแม่กระป๋อง
ทางร้านตรงนั้น
นั่นไม่ว่างใช่ไหม
ไปที่ร้านนะคะเห็นไหมอ่านให้จบ
อ้าว
เขาบอกวางไว้
นะพอแล้ว
แม่ตัวกระเป๋าเบาแล้ว
อาสาเราไปกินข้าวกันเถอะ
สนุกไหมเฟมี่
ของมี่อ่ะนี่ของมี่อย่าไปให้แกะกินนะ
ให้แกะกินเลยให้แกะกินเลย ให้แกะกินเลย
ของหนู
โอ้ยแกะกินเลยนี่ ทำไมไม่ให้แกะกินล่ะคะ
ผมไม่ได้
ฮะ ของมี่เหรอ หนูไม่ให้แกะกินเหรอลูก ไปแล้วครับไปคิวต่อไปครับ โอ้เดี๋ยวเปิดกล้องน้ำล้างกันลูก